รอกวะ
แม่นะไม่เป็นเราเสียเกียรติ
เพราะว่าที่เมียนที่เมียนลุ่มกีตะกาคัดวะ
อืม นี่กำลัง
กว ว่าตาปูน
ทำห้องน้ำ
ว่าโอ้จะเบิ้นกับว่าอะไรกัน
ว้าย โอ้ยการโอ้ถ่ายรูปไปเนาะผมถ่ายรูปทรงอำเภอเนี่ยคือได้ว่าทำ
ฮะ
แล้วแต่แล้วแต่นาย
เออ
อืม
แล้ว
กำลังแปลงห้องน้ำประเดี๋ยวนี้
ครับ
ที่สกลนครเด้อ
ธรรมดาเลยครับเราเราคุยกันแบบภาษาแบบคุยกันแบบสนุกสนานนะภาษา
ภาษาพวกผมมัน
เออ
เราอ่ะอนุรักษ์วัฒนธรรม
ภาษาอะไร
ว้าว
ประเพณีไทยบลู
เผ่าโซ่พวกผมเนี่ย
ฮะ
ไทยบลูบอกไง
ไทยบลู
ไทยบลู
ไทยบลูไทยโซ่แหละแต่ว่ามันกลับมาเป็นไทยบลู
แถวอันผมเคยไปไอ้บ้านร่มเกล้าเนี่ย
อืม อืม
ภาษาเดียวกันเลยกับผมบ้านร่มเกล้าหมู่บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกน่ะ
อืม ว่า ว่า ว่าการพูดเรื่องนี้เนาะ
โอ้ครับ
อืม นี่
ก็ยังก็มีกันเนี่ยผสมเลยเนี่ย
ไทยบลูไทยบลูหน่อย วันนี้เรามา เอ่อทำห้องน้ำ ที่วัด
วัดทองบุญญาราม
ทองบุญญาราม ตำบลแร่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
ครับแมน ต้อง
<laughs> เออ นี่กำลังมุงหลังคาแล้วล่ะ จะมี พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาช่วยกันหลายคน
<laughs>
เออแม่ใหญ่บ่มี มีแต่พ่อใหญ่ อืม เว้ากันคักอีหลี
คนไทยอยู่แต่พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรง
อืม ก็เว้าได้อยู่ล่ะ
ครับ
คือคือกัน
เดี๋ยวไปเตะเขมรมาได้เนี่ยผมนะ
โอ้กูเดือดร้อนน้ำเขาอย่างนี้เลยนะ
เบิ่งโทรทัศน์ซีเรียสว่ะ ดูข่าวโอ้
บ่ได้เบิ่งมาละ
ไอ้พวกนี้มันคบไม่ได้ อย่าบอกได้เดี๋ยวมือจก
อืม
อ่ะ
ข้อหันนะ
อืม
ซื้อมาเลย
ช่างใหญ่กำลัง
เงินตา
เฮ็ด
เดี๋ยวจะเตะเท
เท่แล้วนะโอ้ย
เทโทษจะหน่อยนี่หรอ
อืม
หลวงพ่อว่าจะเอาสังกะสีมาจะใช้งานวันพรุ่งนี้โอ้มัน
อ่ะ ก็ปิดอีกพ่ออยู่ใส่นู่นทางหลังอีก ตั้งตั้งเลย
พระได้ไปบอกเคย
เอารถมาเป็นใส่กัน
เออนั่นละเอา
พระเชียงใหม่
โอ้บ่เคยเลย
มันได้สุวรรณมันไปแล้วนะ
โอ้ ไปเที่ยวบ่
อ๋อปานเขาไป
ไปเที่ยวเสมอ
บ่เคยไปที่เชียงใหม่นี่
เว้ย เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนนี่
โอ้บ่
ว่าสิว่าสิไปพะเยายัง
เที่ยว
ทางเชียงใหม่บ่เคยบ่ไปบ่ฮอดอยู่
ไม่ได้ไปเลย
ฮอดแล้ว
เอาทักมาดูให้ปูนให้เราน่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวกูสูบยาอยู่
จะมาสูบนะ
โอ้ผสมมันไอ้ตัวพ่อเนี่ย
นะ
เอาสิไป
จะไปผสมทำไมอ่ะเป็นอย่างนี้นั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวใจเย็น
เออพอดีมันสูงเลยสูงจนดีแล้ว พอไปเราใช้สูงจนพุ่นอยู่แล้ว ถ่ายมันเลยเออ
ว่าเพิ่นเล็กคานเนี่ยคู่กับคักกันเนี่ย
พอดี เลย
อีหุ่นบ่เนี่ยได้วะ
เดี๋ยวผมเอาอยู่รถตรงไหนก็เด้อ
อืม
เฮาบ่เป็นไทยเฮาบ่เคยใช้โทรศัพท์
โอ้ มันถ่ายง่ายจะตายกดแล้วก็กดจิ้มจิ้ม ตาน่ะ
ไม่เคยครับ
โอ้
แต่มีอยู่แต่ <laughs> ไม่เคยได้ ลูกหลานก็เป็นอยู่ผมไม่เป็น
อืม
มีแต่ มีแต่ กดรับ แล้วกดโทรออก เป็นเท่านั้นนะผมนะ
นี่ครับนี่เอาของผมนี่ครับของผู้ใหญ่เนี่ยอ่าผมขนนี่ลงนะครับนะ
นี่
นี่ก็เข้ามาในที่นี่เอ้ยเข้ามาในหลายคนนั่น
ขนนี่ให้ก่อนแล้วเราใส่หมดแล้วนะให้ชั้นล่างเอา
อืม
พวก
เนี่ยถ่ายมาสองเครื่อง
ใส่เสื้อการเมืองเอาเลย
ใส่การ
แต่เราตัวภูมิใจไทยนี่เอาทั้งงานมัน
เออเด็กการโอ้วิดีโอก็ได้อีกวิดีโอหนึ่งแต่ว่า
อ้าว เออนี่ถ่ายวิดีโอ
เอาธรรมดาก็ได้ครับ
ใช้ที่เริ่มจัง เออเนี่ยเลยนั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวนะ
อืมยกพันเลย
เอาไม้ก็ใส่
ให้เรื่องมันจนกันนะ
ไม้ก็ใจจ้าละไม้ตาเลยไม่เคยตาเนาะที่จะเคยตาเนาะ
เรื่องยนต์ในนั้น
อ๋อสนะอ้าวโจ้แล้ว
เอาโอ้มีแนวตัดอยู่เล็กกับแนวตัดเนาะอีกจะ
เออ
มีเสียตัดเอาเนาะ
นั่นนี่ไฟเบอร์นะถืน
นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
เออเอาเลยเอาที่อะไรตมาที่เรา
นั่นน่ะเออนั่นน่ะ
นี่เราอยู่กันที่นี่
เว้าเว้าผมเว้าไม้ผมว่ายังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาติดตามอยู่นี่
ยังยังอันนั้นก็ให้ตะบุญ ตะ แบบนะ
เอาไอ้เว้ย
ให้ตะบุญตะแบบเหมือนมาสุโนะ ให้สิอิดปืนอิดตะแบบบุญเนาะ
โอ้ผิดเลย แต่ว่าแต่ว่าต้องโอนเกี่ยวเด้เกี่ยวกับ
เกี่ยวไทยจ่อบุญเลยจ่อ
ต้องอีก